สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ใครเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งตัวบนให้ด้วย คลิปนี้ผมจะพาขึ้นชมบน เขาวงพระจันทร์ไปชมรอยพระพุทธบาทโบราณ การขึ้นมายากลำบากมากเหนื่อย กว่าจะเดินทางขึ้นมาถึง ไปรับชมด้วยกันครับ
ตอนนี้ผมก็มาถึงอีกฟากฝั่งหนึ่ง ซึ่งอยู่บนเขาวงพระจันทร์นะครับ ในส่วนนี้นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่ เป็น ที่วิปัสสนาของ สงฆ์หรือของแม่ชี ที่อยู่บนเขาวงพระจันทร์ นี่เย็นดีมากครับ ลมพัดสะบก ตลอดเวลา เวลาขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบ หกนาฬิกาแล้วครับ หลังจากผมใช้เวลาเดินขึ้นมา ขึ้นที่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที ผมขึ้นมาถึงนี่ ก็ สิบห้านาฬิกา สี่สิบนาที ผมขึ้นมาถึงนี่ก็คือ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที นั่นหมายความว่าผมใช้เวลาครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ ค่อยๆเดินขึ้นมา ไม่พักเหนื่อย ในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงหลังจากผมเคยขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดินแบบเร็วแล้วก็มาแซว น้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินคล้ายจงกรมวิปัสสนาเดินขึ้นมา เขาเดินช้าๆแซงผมแซงเขาขึ้นมาตั้งแต่ที่แรก ก็ เขาแซงผมที่ สองพัน ขั้น และผมใช้เวลาในตอนนั้นคือ สองชั่วโมงสี่สิบหกนาทีครับ มาปีนี้ผมใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงกับ หนึ่งชั่วโมงกับสามสิบหกนาทีประมาณนั้น ขึ้นมาค่อยๆเดินขึ้นมาถึงจนได้ อันนี้ก็ เป็นคณะสงฆ์ที่เขาวงพระจันทร์ไม่ใช่นะ ไม่ใช่พระสงฆ์มาเที่ยวนะครับ ทางฝั่งนี้จะเป็นอยู่ ที่อยู่ของคณะสงฆ์ ไม่รู้ว่าท่านลงไปบิณฑบาต ยังไงเวลาขึ้นเวลาลง ก็ ขึ้นทุกวันจนชินหรือจนเหนื่อยไม่ไม่ได้ใจ ก็เป็นเขตพุทธาวาสครับ ก็ให้ถอดรองเท้า ก็คือห้ามเข้าก็คือกุฏิสงฆ์ครับ ก็มีคนมาเสี่ยงทาย ถ้าใครยกนี้ขึ้นก็ ทางซีกเขาอีกด้านหนึ่งเขาวงพระจันทร์ครับ อันนี้อย่าคิดว่าสัตว์ป่านะครับ <laughs> หมา เขาขึ้นมาได้มาถึงเหมือนกัน ที่ยอดเขา ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิชฌกูฏก็ผูกผ้าแดงครับ วัดปู่ผาแดงก็ผูกผ้าแดงครับ ที่สระบุรีก็ผูกผ้าแดงครับ เขารอยพระพุทธบาท ผมไม่รู้ประวัติความเป็นมาของประเพณีการผูกผ้าแดงครับ ก็รอยพระพุทธบาทเก่าแก่ ผูกผ้าแดงเกือบทุกที่วัดปู่ผาแดงก็ผูก วัดเขาคิชฌกูฏก็ผูกตลอดทางเลย แล้วก็วัดพระพุทธบาทก็ผูกครับ แล้วอีกแห่งหนึ่งที่ว่าอยู่เชียงใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าผูกหรือเปล่า เพราะเป็นหนึ่งในห้ารอยพระพุทธบาท ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาพร้อมกันในสมัย พระสงฆ์จากอินเดีย มาเผยแผ่พุทธศาสนาในไทย ตั้งแต่เมื่อพันกว่าปีที่แล้ว นั่นก็หมายถึงว่า ก่อน สมัยสุโขทัยครับ ถ้าตามรอย เมืองอู่ทองจริงสร้างก่อนสุโขทัยจะมีทุกยอดเขาแบบเนี้ย ที่อำเภออู่ทองจะมี วัด หรือร่องรอยของพุทธศาสนาอยู่สมัยธราวดียันบอกว่าอย่างนั้น แล้วถ้าตามรอยประวัติของ พระแก้วมรกตจริงๆมาตั้งแต่สมัย ซึ่ง มาพร้อมๆหรือหลังๆอาณาจักรศรีวิชัย สมัยธราวดี ก็สมัย ชัยวรมัน ผมเข้าใจว่ามาจาก ประมาณนั้นผมไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์เท่าไหร่ เอานะครับเดี๋ยว ผมจะเช็คราคาน้ำสปอนเซอร์ กับน้ำบนยอดเขาวงพระจันทร์ว่าพี่เขาขายเท่าไหร่ พี่ครับสปอนเซอร์ขวดเท่าไหร่ครับ อ๋อ ก็ยังขายยี่สิบห้าเท่ากับตอนที่ ห้าร้อยขั้นขึ้นมา <laughs> คือ มันสูงครับเอาขึ้นลำบาก เราก็ต้องขายอย่างนี้
ทางนู้นก็ยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มจากห้าร้อยเมตรเริ่มถามมาครับ
ก็เขาได้กำไรดีกว่าเราเพราะเราค่าจ้าง
เขาอยู่สูงค่าจ้างก็แพงขึ้นครับเมื่อกี้ถามลูกหาบแล้ว ที่สองพันขั้นเขา เขาคิดสามร้อยสูงขึ้นมาก็คิดอีกราคาหนึ่ง
ห้าร้อย
ห้าร้อยเลยครับถึงนี้ ก็ก็อย่าว่าเขาขายแพงเพราะว่าขึ้นลำบากมากผมขึ้นมาพร้อมลูกหาบผมแซงเขาเหมือนกัน
รวยตายเลยที่ห้าร้อยขั้นขายยี่สิบห้าบาทก็
ครับผมเริ่มถามมาจากนั้นแล้วครับยี่สิบห้าขึ้นมาหมดเลย
น้ำเปล่าขายเท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะบนเนี้ยบนนี้
ยี่สิบห้าหมด
น้ำเปล่ายี่สิบห้าสปอนเซอร์ยี่สิบห้าแต่ปีหน้า
ผมเอาขวดหนึ่งครับ
เอาสปอนเซอร์ดีกว่า
ปีหน้าอาจจะขึ้นราคาเพราะว่าค่าแบกมันขึ้น
ให้ขึ้นเลยเห็นเห็นเมื่อกี้ลุงนั้นแบกน้ำแข็งก็โอ้โหเอาเถอะ
สปอนเซอร์ส่งขวด
<laughs>
จริงๆเห็นก็แบกน้ำแข็งอ่ะ
เพราะว่ายี่ห้าเนี่ยมันขายเท่าราคาเริ่มต้นเลยไงแล้วจะมีค่า
คือ ค่าขนส่งถึงนี้พี่เขาบอกว่าห้าร้อยครับ
ค่าขนส่งตรง
เห็น
ค่าแบก
ก็
ตรง
อะนะ
เห็นแบกน้ำแข็งอ่ะโอ้โ
ตรง
ค่าแบกอะมันแพง
หลุง
ตรงสองพันเมตรค่าค่าแบก
ผมเดินตามลุงแบกน้ำแข็งมาผมยังบอกเลยโอ้โห
สามร้อย <laughs>
ซื้อน้ำแก้วแก้วละยี่อะไรนะแก้วละสามสิบบาทเออเอาเอา
ก็
แต่คนขึ้นมาเที่ยวกินแล้วเก็บของทิ้งขยะไม่เป็นที่เนาะ
ค่าขนส่ง เออเขามีลังให้ใส่ก็ไม่ใส่
อืมคนขึ้นมาเที่ยวไปพอขยะทิ้งกันแบบข้างทางแบบอืม
ตามกัน
กินตรงไหนทิ้งตรงนั้น
อืม
<laughs>
ไม่ได้
ไม่ไหวเลยอ่ะคนไทย
ไม่ได้ห่วงคนเก็บอะ
เขาเรียกคนไทย น่าจะเขาก็มีที่ให้ทิ้งขวดทิ้งอะไรเป็นจุดๆอยู่อะ
นี่เช้ามาต้องไปเก็บกัน
เจอ ซุ้มอยู่อันบอกพี่ขอพรเข้าไปมีแต่ขยะ
ปีปีนี้ผมใช้เวลาขึ้นหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาที ปีนั้นผมวิ่งขึ้นพักทุกซุ้มใช้เวลาสองชั่วโมงสี่สิบแปดนาที
นี่เราเยอะอยู่ ขึ้นมาบ่ายสามกว่า
โอ้ <laughs> อันนี้ก็ขวดยี่สิบห้าครับ ข้างบนเลย ค่าขนส่งถามพี่ก็บอกว่าห้าร้อยบาทครับ ตรงสองพันขั้นค่าขนส่งสามร้อยบาทครับ ก็ก็อย่าว่าเขาครับค่าขนส่งกว่าเขาจะขึ้นมาได้ ว่าเจ๋งเก่งเก่งๆผมก็เดินแซงลูกหาบขึ้นมาได้เหมือนกัน เนี่ย ป้านี่เขาขึ้นมาก่อนผม เขาเพิ่งขึ้นมาถึง ปีนั้นผมมาเที่ยวเขาวงพระจันทร์ ผมซื้อหวยผมถูก ปีนี้ผมจะลองของ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเจ้าเดียวกันหรือเปล่า ใบเท่าไหร่พี่ หวยใบเท่าไหร่ครับ ฮะ ร้อยเดียวเหรอครับ ผมไม่รู้ว่าผมเอาเงินมาเท่าไหร่นะปีปีนั้นผมขึ้นมาผมถูกหวยวันนี้แหละ ให้ให้เขาหยิบให้สักห้าใบ พี่ลองหยิบสักห้าใบดิ
อันนี้มีมีกี่ใบครับผม
ชุดสี่ใบเท่าไหร่ครับ
ห้าใบห้าสิบครับ
เอ่อเอาเอาเอาที่กระจายดีกว่าครับ
กระจายดีกว่าเอาเอาห้าห้าหมดห้าใบใช่ไหมครับ
อ่า อ่า เอาที่มีเลขเจ็ด มีเลขเจ็ดอยู่ตรงไหนเอาตรงนั้น ห้าใบ อ่าโอเค <laughs> ผมจะอาศัยโชคพ่อค้าเขาดึงให้ปีนั้นผมให้เขาดึง เขาให้เขาดึงให้ใบเดียวครับ ผมซื้อเองยี่สิบเก้าใบผมดึงไม่ถูกถูกใบเดียวสามตัวผมจะลองของปีนี้นี่คือยอดเขาวงพระจันทร์ครับ หลังจากซื้อไปงวดที่แล้วหกสิบใบตรวจโดนกินเรียบ จะดึงเองอีกห้าใบจะดูว่า จะถูกสักใบไหม ลองลอง ให้พี่เขาดึงเลขเจ็ดผมจะเอาเลข แปด แปด
ไอโฟนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แบตจะหมดแล้ว
ทำไมล่ะฮะ
จะขอยืมแบต
อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่
แต่ถ่ายพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
อ๋อ ปิดปิดแล้วให้มัน reset ใหม่ได้ไหม
พี่ไม่เอาปลั๊กขึ้นมาเขามีที่ชาร์จอยู่นะ
อ่า
เอออยู่ในรถเลย
อันอันนี้ถูกใบเท่าไหร่นะพี่
อันนี้มันมันเป็นชุดใหญ่ครับผมมัน
ชุดใหญ่เหรอ
มันเป็นห้าร้อยห้าสิบครับผม
โอ้รอให้เขารวยด้วยดีกว่าผมว่าจะหาทะเบียนรถทั้งแปดคันไม่เอาละ
ไหนอะไรอ่ะ
มันจะถูกก็ถูกร้อยเดียวเองพี่
เหรอ
ข้างล่างขายร้อยสิบร้อยยี่นู่น
ข้างล่างไม่ขึ้นมายังขายร้อยสิบเลย
อืม
เพื่อนบ้านผมขายสี่ร้อยแปดสิบบาท
สองใบเท่าไหร่อ่ะ
สองใบสองใบสองร้อยครับผม
สองใบสองร้อย
อันนี้มันเป็นเลขตัวเก่าแล้วครับผม
ฮะ
เป็นเลขตัวเก่าแล้วครับผม
ฮะ
เป็นเลขตัวเก่าสองใบสองร้อยแล้วกันครับ
เนี่ยเหรอ
ครับผม เลือกเลือกได้เลย พี่ลองขึ้นมาก่อน
วันที่สิบเจ็ด ก็จะลองเสี่ยงโชคบนเขาวงพระจันทร์นะครับ
อ๋อ เอาตังค์มาหรือเปล่าวะเนี่ยลืมกระเป๋าแล้ว
เพราะว่าเคยเคยถูก
นี่ สองใบอ่ะ
เคยถูกที่นี่
ครับ
ว่าจะเอาหวยห้าใบดูได้กี่ใบ เมื่อที่แล้วหกสิบใบผมยังไม่ตรวจเลย ว่าจะซื้อห้าใบฝากละยี่สิบใบครับเคยถูกคนนี้ที่หนึ่งก็เลยเอาให้น้องเขาหยิบให้ เดี๋ยวขึ้นดูข้างบน บรรยากาศบนเขาวงพระจันทร์ นี่ครับ ผ้าแดงทั้งนั้น ข้างบนก็มีร้านข้าวต้มนะครับ ก็ทำบุญ แล้วแต่ ตามศรัทธา <laughs> ที่เพิ่งขึ้นมาถึง บนยอดเขาวงพระจันทร์ครับ ชมไปด้วยกัน อันนี้ดวงอาทิตย์ใกล้อัสดง
แรงเนี่ย เด็กพี่ดอนเขาเนี่ย แรงเด็กพี่ดอนป่ะ รู้จักนี่ป่ะ นี่พี่ดอนเนี่ย
อันนี้ เขาบอกว่ารอยพระพุทธบาท รอยที่สี่ที่มีอยู่ในประเทศไทยที่สร้างมารุ่นเดียวกันครับตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์เลย
หล่อ ใส่ยังไงก็หล่ออย่างนั้นอยู่เนี่ย
<laughs> แซวกันนะ อันนี้เดี๋ยว น้ำใสแผ่นทองรอยพระพุทธบาท เขา อันนี้คือรอยพระพุทธบาทบนเขาวงพระจันทร์นะครับ เป็นหนึ่ง ในห้ารอยพระพุทธบาทที่สร้างมาตั้งแต่สมัย ก่อนสุโขทัย หลังหลังพุทธกาล ที่คณะสงฆ์จากอินเดียได้เข้ามาเผยแผ่ใน สุโขทัย ตั้งแต่ก่อนสุวรรณภูมิด้วยซ้ำไป แต่ผมจะให้ชมวิวข้างบนเลยครับ ว่าข้างบนสวยงามขนาดไหน รอยพระพุทธบาท อันนี้ที่ รอยที่สี่ รอยที่สี่ที่มีอยู่ในประเทศไทยครับ ประวัติศาสตร์จารึกไว้อย่างนั้น บุรี รอยที่สี่ ก็จะพาเดินชมรอบๆบริเวณ ว่าเป็นยังไง ก็ข้างในนี้ก็คงจะสุด ประมาณเท่านี้ ทางโน้นเขาก็ไม่ให้คนไปเดี๋ยวผมจะให้ชมวิวนะครับว่าเป็นยังไง
เดินกี่ชั่วโมงถึงถึงที่พัก
แต่นี่คือวิว สวยงามๆบนเขาวงพระจันทร์นะครับดูไปด้วยกัน
ถ้าเราจะไปนี่เราต้อง วอร์มร่างกายไว้เลยนะ แล้วก็มีให้พักกลางทางได้ ข้างบนภูดูได้เลยใช่ไหม ดูฝนตกแป๊บเดียวนะ เอาไปจับทิ้ง
นู่นไงที่มีศาลาเขียว
เขาแบบนี้ ป่า มีอะไร
ๆนี่อยู่ข้างล่างเลย นี่ไงทางเดินลงไปมีร้าน มีเรื่อง ทาง